สกุชชี่นะ
ขนมปัง 10บาท
น่ารักมากเลย นี่ราคา10 บาทเองนะ
เอามาแล้วอันใหญ่อันเล็ก ซื้อมาแล้วเนี่ย
เยอะมากอะ น่ารักมากเลยทั้งนั้นเลยอะ10 บาทเองอะ เฮ้ยลูกบอล ที่เรามากับน้องเรานะ
นะ อยากได้อ่ะ โอ้ยขนมปังเฮ้ยดูดิน่ารักมาก ตะวัน
เป็นเราเหรอ ต้องกัน น่ารักมากนะ
ไหม
เฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วกันเดียวพอ
อุ้ยทำหน้าตะวันฉันชอบนะ
ขอหนึ่งดูจุด
โอ้มันเจ็บ
นี่นะคะมีอันนี้อันใหญ่
อ๋อมัน
เอาไหนบ้างเนี่ยอันนี้เหรอ
นี่ค่ะ
อันนี้นะ เนี่ยอันเท่าไหร่60เหรอ
60ค่ะ
อร่อยมากเลย ปั๊ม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  เดี๋ยว ต่อไปไปซื้อไม้แดง ต่อไปไปซื้อไม้แดง
ให้ทีหลังแม่พาไปซื้อให้พ่อพาไปซื้อนะมัน้
โอ
หนูไม่สบายมาก
ทำไมล่ะ
เสียงแหบขนาดนั้นเลย
แล้วแม่นะ
เออ
อุ้ยหน่อย
นี่ยังไม่เลยนะ
น่ารักมาก
ซื้อให้หน่อยเลยหมอ
พอแล้วค่ะ